ก็มานะครับเนาะก็ ยังไงดีนะครับก็ไม่รู้เจ้าป้าหลวงพระกลีบบัวหลวงปู่บุญหรือพระกลีบบัวเจ้าคุณอุดรหลวงปู่ศุขเสกนะครับแต่ก็พระองค์นี้นะครับธรรมชาติก็คือพระแท้นะครับเนาะ นี่นะครับก็เนื้อเมฆพัดใช่ไหมครับ ดูนะครับเนาะเห็นไหมครับเนี่ยดูตรงเขา เขาจะมีวันนะคล้ายๆดินสอสองปีที่ผมบอกนะครับเนาะนี่นะ แล้วก็ผิวพระนะครับ จะเป็นคราบตะกันนะครับผมนี่แล้วก็การหดเห็นไหมครับเนี่ยการหดตัวเห็นไหมครับเนี่ย การพับการหดเนี่ยครับมันจะเป็นธรรมชาติของเนี่ยนะครับเนื้อเมฆพัดอย่างหนึ่งนะครับเนาะเป็นโลหะร้อนโลหะเย็นชั้นเฉียบพลันนะครับเนาะมันก็เป็นอย่างหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ การหดตัวการพับนะครับคราบตะกันนะครับเนาะนี่ นี่เห็นไหมครับ ดูดีๆนะวันนี้นะดูมีพายประหลอดเลยนะครับพายประหลอดก็คือการผสมโลหะสมมติยุคก่อนนะครับเห็นไหมครับขาวๆนะนะครับ เห็นไหมครับนี่นะนะครับ